โดยล่าสุดนะครับหลังจากที่มีการรายงานคลัสเตอร์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชานะครับเป็นโรงงานน้ำแข็งสุขสวัสดิ์พันเสด็จจำกัดส่งผลให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยเกิดความวิตกกังวล เกี่ยวกับสินค้าของโรงงานน้ำแข็งแห่งนี้หวั่นเกรงว่าจะมีเชื้อโควิด -19 ปนเปื้อน ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยมีการติดต่อสอบถามไปยังนายสุวิทย์เพิ่มพูนโชคนาผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด สุขสวัสดิ์น้ำแข็งหลอดอยู่ในพื้นที่ของตำบลสุรศักดิ์นะครับซึ่งเป็นโรงงานน้ำแข็งที่ให้บริการจำหน่ายน้ำแข็งหลอดแล้วก็มีชื่อที่คล้ายกับโรงงานน้ำแข็งที่มีการติดเชื้อของโควิด -19 นะครับในพนักงานหลายรายก็มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว BTV ว่า หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการรายงานผลการติดโควิดของพนักงานโรงน้ำแข็งดังกล่าวส่งผลให้ทางคุณพี่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสุขสวัสดิ์น้ำแข็งหลอดนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ ของถนน 9 กิโลตำบลสุรศักดิ์ได้รับผลกระทบไปด้วยเนื่องจากมีชื่อคล้ายกันและทางนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัทผู้พี่จนทำให้ทางเราเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยเนื่องจากมีชื่อคล้ายกันนั่นเองนะครับและทางนั้นเนี่ยก็เป็นบริษัทที่เหมือนแบบเป็นบริษัทที่ใหญ่กว่านะครับเป็นบริษัทพี่บริษัทน้องกันแน่นอนนะครับว่าทางด้านของบริษัทคุณพี่เขาเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน นายสุวิทย์เพิ่มพูนโชคนาผู้จัดการได้มีการบอกอีกว่า ทางเราเนี่ยขอยืนยันว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดสุขสวัสดิ์น้ำแข็งหลอดของเราและโรงงานสุขสวัสดิ์พันเสด็จจำกัดตำบลเขาคันทรงบริษัทผู้พี่ก็มีการทำตามมาตรฐานของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดพนักงานทุกคนนะครับต้องสวมชุดที่ปิดมิดชิดอีกทั้งยังขอยืนยัน ได้ใบรับรองจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ตั้งแต่มีการระบาดของโควิดโรงงานมีการคุมเข้มเรื่องการตรวจเช็คอาการพนักงานก่อนเข้าทำงานรวมถึงขอความร่วมมือในการดูแลสุขภาพของตนเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ
ศรีราชานะฮะ ตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดซึ่งทางเราก็มีผลกระทบกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งตามที่เป็นข่าวตามหน้าเพจต่างๆนะขอยืนยันว่าทางโรงงานของเราเนี่ย ไม่มีผู้ที่ติดโควิด นะฮะแล้วก็ ทางสาธารณสุขได้เข้ามาตรวจสอบวิธีการทำงานของเราในช่วงเช้าก็ ปรากฏว่าทางสาธารณสุขก็ ได้ชี้แจงว่าโอเคผ่านมาตร ตามมาตรฐานของ ตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้นะครับ ก็เลยขอ
โรงงานที่9กิโลเนี่ยครับส่งในพื้นที่ไหนมั่งครับ
ส่งในเขตพื้นที่บางพระ ในเขตตัวเมืองศรีราชาแล้วก็แหลมฉบังแล้วก็บางละมุงครับผม
อ๋อก็คือไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับฝั่งตำบลบึงตำบลอะไรไม่ได้ข้ามไป
ไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามครับ
ก็คืออยากจะให้ฝากถึงประชาชนหน่อยครับมั่นใจแค่ไหนในเรื่องของในพื้นที่ครับ
ก็ ขอให้มั่นใจว่าเราก็กลัวเหมือนกันซึ่งทางโรงงานเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตั้งแต่สถานการณ์โควิดเมื่อปีที่แล้ว เรามีการจัดประชุมทุกๆเดือนแล้วก็เตือนพนักงานทุกคนว่า สถานการณ์โควิดอัปเดตสถานการณ์โควิดอยู่ตลอดว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดร้ายแรงแค่ไหน ให้ทุกคนเตรียมตัวนะฮะ แล้วก็เราก็ไม่อย่างเคร่งครัด นะฮะ
คือพนักงานข้างในนี่คือสวมชุด
แล้วก็
ป้องกัน
สวมชุดป้องกันหมดครับ
ก็คือยืนยันว่าที่นี่ไม่มีพนักงานติดเชื้อแน่นอน
ไม่มี ไม่มีแน่นอนครับไม่มีผู้พนักงานป่วยแม้แต่คนเดียวครับ